สวัสดีครับผมเปิ้ลไทยเอเวอเรสต์สาขาอำเภอนาแกครับ วันนี้ก็ได้มาลงสวนติดตามผลลูกค้าที่ใช้เอเวอเรสต์ไปแล้วนะครับเนาะ พ่อสวัสดีครับผม
อ้าว สวัสดีครับ
พ่อชื่ออย่างครับ
มานพ ถงวิชัย
มานพ บ้าน
บ้านดงป่ายูง
บ้านดงป่ายูง อำเภอ
อำเภอธาตุพนม
อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมเฮานี่เนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ของคุณพ่อใช้ทั้งปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดเนาะครับ
ใส่
เอเวอเรสต์นะครับ
เอเวอเรสต์ครับ
เป็นไงพ่อเปลือกยาง
นิ่มอยู่ครับ
นิ่มอยู่บ่ครับ อันนี้จักมีดนี่พ่อ
อันนี้มัน 6 มีดแต่สิจำได้แล้ว
ครับ อันนี้ก็แม่นบ่
แม่น แม่นเบิดนี่ สามกระโปสี่กระโป
โอ้ สี่โปนี่ 6 มีดเนาะ ถืกมีดละ 2 มีดกระโปเนาะ รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ยางมันเพิ่มขึ้นบ่พ่อ
ก็เพิ่มอยู่ครับ
เพิ่มขึ้นอยู่เนาะ แต่ก่อนที่จะใส่ของปุ๋ยเอเวอเรสต์เฮานี่ ในสวนเฮานี่ ขายรอบหนึ่งนี่พ่อขายได้ประมาณจักกิโล
ของผมนี่ คู่มือ คู่มือนี่ก่อนใส่อันบ่
ครับผม
แต่เก่าก็ได้ 500 กว่านี่แหละ
500 กว่า แล้วหลังใส่มาเลยครับ
คู่มือนี่ได้มันได้ 600 กว่า 700 อะไร
โอ้
ชุดนี้ว่าสิเอา 700 ได้
สอบรอบนี้ครับ ขายมื้ออื่นบ่ครับ
ขายมื้ออื่น
ของฮอดอยู่ดอกว่าต้นนี้มาต้นนี้เนาะ
โอ้ ตัวทางในมันหลาย
แน่นอน ถ่ายเบิ่งข้างหลังหน่อยพุ่นน่ะ บ่แม่นมีแต่ต้นเดียวเด้อครับ
ใช่ ขาวปึ๊ด
เปื้อ ขาวออกหลายไปเลย ครับ โอเค ขอบคุณมากครับพ่อสวัสดีครับ
ครับผม
ถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อปุ๋ย หรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0808202616 ที่สาขาอำเภอนาแก ทางเข้าอำเภอนาแกก่อนถึงปั๊มเชล ครับ สวัสดีครับผม